สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกันนี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สังกะสีมาฮอดแล้วพี่น้อง มาเพราะว่ายังเหลือแต่เมียกับลูกช่าง ช่างบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ช่างไปเวียก
ช่างไปเวียกเพิ่นมีธุระเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นสิเอาลงนะ เท่าใด เท่าใดนะ
9,300 บาท
9,300 มีหยังแน่อันนี้นะ สังกะสี 11 แผ่น อีหยังอันนี้
จักอีหยังดอก แนวลบมันสองแผ่น แล้วกะอีหยังแน่บ่
9,300 พี่น้อง
อีหยัง เออ น็อต
แผ่นเท่าใดสังกะสีนะ
แผ่นละ
676 บาทบ่ แม่นบ่ คือคูณคือหยังซะ
670 บาท 676 บาท
คือคูณ 100 บ่ บ่แม่นดอกบาท แผ่นละ
676 670
นี่บ่
6,700 ใช่ปะ
แผ่นละ 600 บ่
แผ่นละ 600
แผ่นละ 600 กว่าบาท เพราะว่ามันเขาเอาตามยาวพี่น้อง เออ เม็ดละ 100 เนาะ 6 เม็ดก็ 600 แม่นนั่นแหละพี่น้อง เม็ดละ 100
9,300 บาท
เท่าใด
9,300
เบิ่งเด้อ มันมีหยังแน่เนี่ย อ่านบ่เป็นเด้
น็อตเด้ เพิ่นเอามานำอยู่บ่ มีอันนี้นั่นสังกะสี
สังกะสี 11 แผ่น ตัวเทิงนะฮู้อยู่ แต่อิหยังอันนี้
อันนี้นั่นเป็นแนวอันนี้มันเด้
มันปาดลมอิหยังลบมันบ่
เออ โดย ลบมันสองอัน
สองแผ่น อิหยังตัวลุ่มนี่
นี่ก็ลบ
150 นี่
ลบมันนั่นแหละ แผ่นหนึ่งน่ะ 150
เออ ตัวลุ่มนี่น็อตเนาะ ห้าถุงนี่เนาะ
ตัวนี้มันเป็น
ถุงละ 100
เออ ตัวนี้อันนั้นเนาะ 150 นี่
อิหยังมัน
ตะนาง
ตะนางหยัง
ตะนางอันนั้นเด้ เอามาสองอัน
เออ ตะนางเหล็กนะ
เออ เอาอะไรเอาคนอันนั้น
เพิ่นเอาลงแล้วบ่ซะตะนางน่ะ
เอาลงได้บ่
เออ เพิ่นว่าตะนางสองก้อ
เจ้าก็เอาใส่ถุงโทรศัพท์
ยามออกเด้อ ยามออกเด้อ ไป เอาไปโลด ให้เพิ่นเบิ่ง เออ มีตานางสองก้อนเนาะที่เพิ่นเอาลง สังกะสีนี่ยาวขนาดพี่น้องเอ้ย 6 เมตร 15 ช่างเพิ่นสั่งนะ ความกว้างเมตรหนึ่ง ความยาว 6 เมตร 15 เซน 11 แผ่น โอ้ย อย่าเข้ามาใกล้เด้ลูก ย้าน
เอามาพี้ลูก เอามาพี้มา ย่าน ย่าน บ่ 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 มันสิบาดคอ ยับออกมาลูกหล่า
โอ้ ใจเย็นๆ เด้อ สั่งเอา อยากได้หนาเท่าใดก็ได้เนาะ คักอีหลีพี่น้อง
หนา
หนามันนี่ส่ำกันบ่ ใหญ่สุดเนาะนี่เนาะ หนาสิใหญ่สุด หนาเมตรหนึ่งนี่
ไปน้องอยู่ สังกะสีถืกนาง
เป็นเลย
เราลงเลย
เออ อย่าเข้าไปใกล้เด้ ว้า ตัวมันตัดจนสายขาด ความคมมันเนาะ
เนี่ย มาถึงร่องข้ามผมบ้าง
บ่ยากเพิ่นว่า
แผ่นครบ
11 แผ่น น็อตห้าถุง และอันนั้นมันจักแผ่นอันนั้นนะ
สอง
สองบ่รู้
สองแผ่น
สองแผ่นบ่
สาม
เออ
สอง สามบ่
สองแผ่น เอาคือสาม
อันนั้นก็ไปเบิ่งดูในรายการนะ คันว่าสองเฮาก็เอาคืนเพิ่นเมือ
บ่ มันครบแล้วนี่เนาะ
บ่แล้ว อันนี้มันสามดิ อันนี้สามอันพี่น้อง จ่ายเงินพี่น้องบาดนี้
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับอีกเลย
โอ้ย ยังสิให้เจ้าเอ้ยนับ ก็เล่าให้เล่าผู้นับ
30,000
นับเบิดทุกคนนั่นแหละ
เจ้าไปอยู่ตรงนั้น เอา
เจ็ด แปด เก้า กับ 300
เออ ไปให้เพิ่น
แต่บ่ไก่นับไปแล้วสิได้หลายใบ นับเพิ่น ไปหาลังซีกัน
9,300 ขอบคุณ
ครบบ่ โดยขอบใจ
กายขึ้นไปว่าหั่น
แต่ก่อนน่ะเพิ่นมาทางหันยายเขียวผู้นำมาส่งน่ะเราฮู้
บ่แม่ บ่แม่ขึ้นไปเอาได้นี่บ่
แม่น
อ้ายนั่นน่ะเราฮู้เรา
เจ้ามาทางไหนซะ
มาทางนี้
เออมาทางศรีวิไลแล้วก็ บ้านอันนี้
อ้ายที่เรามาส่งตลอดเราฮู้เรามาส่งตลอด
ลูกน้องคนใหม่ก็เลยบ่ฮู้
เราสบายว่า
เพิ่น
ผู้นั้นนะฮู้
ผู้นั้นเพิ่นมาตลอดเนาะอันนี้เพิ่น
ก็ว่า
คือว่าหลายๆงานเด้
แล่นขึ้นไป
เขาเจ้าก็เปลี่ยนกันไปมันจังฮู้หมด
เขาโทรหาบ่ซั่นคือบ่เห็นเขาโทรมาจักเทื่อเด้อว่ะ อยู่
ตอนสั่งเหล็กนี่พี่น้อง 13,000 บัตรสังกะสี 9,300 หมดไปละ21,100 22,000เลยพี่น้องป๊าดโต ยังบ่รวมกับค่าสร้าง เพื่อสิได้แต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นของง่าย คือว่าเราเฮ็ดเล็กน้อยหนึ่งก็ แพงขนาด เพื่อรวมค่าสร้างอีก พอสร้างเหล็กนี่เนาะเราก็รวมกับปูนเด้พี่น้องมีปูนนำเนาะปูนแล้วก็เหล็ก 13,000 สังกะสี 9,300 รวมกับน็อตกับลวด โอ้แพงอะไรพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยังก็มีแต่แนวแพงๆเนาะ ส่งให้น้องคักเลยพี่น้อง
ดูยาบาลุงในติลูก
ถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าก่อน ถูหญ้าฟูอ้ายถูก่อนเลย น้องปัดชีไปหาอ้ายถูตัวกะ
นิ่งกันวะ
ไก่ เออ
อะเฮ็ดนะแม่บักหลากะ
เฮ็ดแต่แม่อ้ายเฮ็ดเลยนะเออเก่ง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 
จ้า
มีแต่ผู้เก่งเก่ง บ่ได้เลี้ยวมาใส่กล้องดอก <laughs> บ่เป็นหยัง <laughs> ขอแต่ข่อยยกเธอเดียวเท่านั้น
เที่ยวเดียวเท่านั้น
เธอเดียว
น้ำใหญ่น้ำใหญ่พวกกันล่มแท้เท่าไหร่
ทับกันเด้อลูกลมทับกันเด้อ
แต่ว่ามันคือ 80,000 แหละ เป๊ปซี่เฮ้ย เออ เป๊ปซี่แล้วแพ็คเท่าไหร่บาดนี้
เฮ็ดหยังเติ้น อย่าเลีย อย่าเลีย อย่าเลียลูก อย่าเลีย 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 อย่าเลียเติ้น อย่าเลีย สกปรก โอ้ย เถียงนาผาสุกพี่น้อง กำลังสิกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ฮ้างเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่แล้วก็เป็นฮ้างๆเนาะ คันอยู่แล้วไคแน่ ถึงเวลาผูกงัวผูกควายแล้วพี่น้อง ลัดงัวลัดควายมาผูกแล้ว จักอยู่ทางใดงัวเฮาก็ได้ สงสัยพู้นแหละ อยู่ลุ่มพู้นแหละ หรือทางใดน้อ ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มันอยู่ไกล เดี๋ยวบ่อยากชัดปานใด ยามแลงๆก็ผูกงัวผูกควายพี่น้อง เหลียวลงไปคือบ่อยากคืองัวเฮาพี่น้องเอ้ย คันว่าแถวเดิ่นเฮือนก็บ่เห็นเนาะ เบิ่ง ลงไปเบิ่งใกล้ๆก่อน คันบ่แม่นจั่งลบขึ้นมาหาเบิ่งอยู่เทิง เห็นแต่ป้าดำเพิ่นก็ไล่งัวเพิ่นไปผูก เออ มีอยู่พี่น้องพู้น อยู่ลุ่มอีหลีหลอ อยู่นำงัวป้าดำพู้น ลงไกล ว่าอยากผูกแล้วก็ได้ นี่แหละพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮา ยามแล้งก็งัวควายก็เป็นอิสระ ปล่อย ยามฝนแล้วก็ได้ผูกบัดนี้ ปล่อยบ่ได้มันสิกินข้าวเนาะ คันยามแล้งแล้วไคแน่ ปล่อยให้มันไปหากินเท่ามัน มาปนกับงัวป้าดำเลย เหลียวลงมาจะบ่อยากจื่อ อีกอย่างก็อยู่ลุ่มนี่ ตอเฟืองมันยังหลายพี่น้อง มันบ่คืออยู่เทิง อยู่เทิงนั้นหลอนหมดเลย อยู่ลุ่มนี่ยังว่าตอเฟืองยังหลายแน่ บ่ให้จับป้าเอ้ย พู้นแหละ มีแต่มีเวลาแล้วก็คล้องเอาเท่านั้นแหละ โอ้ย ยามนี้มันสิมีกบอยู่บ่เนาะแถวไฮ่นานี่ มีบ่ป้า แฮงกะแหย่ง่ายแล้วเนาะ มันเป็นน้ำ โดย บ่มีฮอดเวลามาขุดพี่น้องเอ้ย กบ น่าสิมีคือป้าดำเว้าอยู่ แยกกันอยู่ อยู่นำงัวเขาเจ้าก็มี มันบ่ไปนำกันงัวก็ได้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เขยหล่าแด่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี